วิทยาลัยการอาชีพแก้งคร้อ เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บนพื้นที่ราชพัสดุเนื้อที่ สามสิบ ไร่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวา ภายใต้การบริหารงานของนายบัณฑิต ยิ้มน้อย ผู้อำนวยการ มีคณะผู้บริหารดังนี้ นายธรรมนูญ ทองจันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายสุริยพงษ์ อึ้งประสูติ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายธีรวุฒิ เต็มบุญ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ในภาวะการเกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยการอาชีพแก้งคร้อมีความประสงค์ที่จะเปิดจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเตรียมความพร้อมในการรองรับการเข้ามาเรียนของผู้เรียนแบบออนไซต์ มีการเตรียมความพร้อมทางด้านสถานที่และบุคลากรภายในวิทยาลัย ตามมาตรการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิดังนี้ มีมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา มีมาตรการสังเกตอาการเสี่ยงโควิด สิบเก้า เช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ เหนื่อยหอบ หายใจลำบาก จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รู้รส พร้อมบันทึกผลสำหรับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคน ก่อนเข้าสถานศึกษา มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองไว้ให้กับผู้เรียน หรือผู้ที่ไม่มีหน้ากากเข้ามาในสถานศึกษา มีจุดล้างมือด้วยสบู่อย่างเพียงพอ มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือ บริเวณทางเข้าอาคารเรียน หน้าประตูห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหาร มีการจัดโต๊ะเรียน เก้าอี้นั่งเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพัก โดยจัดเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ยึดหลัก Social Distancing มีการจัดทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจนในการจัดเว้นระยะห่าง จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน การสลับชั้นมาเรียนของนักเรียน แบบสลับวันเรียน ปวช จันทร์ พุธ ศุกร์ ปวส อังคาร พฤหัส มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง มีการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยงร่วมทุกวัน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได กลอนประตู มือจับประตู มีการจัดเหลื่อมเวลาทำกิจกรรมนักเรียน เหลื่อมเวลารับประทานอาหารกลางวัน พาณิชยกรรม สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น อุตสาหกรรม เวลา สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ จิตอาสา เป็นอาสาสมัครในการช่วยดูแลสุขภาพเพื่อนนักเรียนด้วยกัน หรือดูแลรุ่นน้อง มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์แนะนำการปฏิบัติเพื่อสุขอนามัยที่ดี เช่น วิธีล้างมือที่ถูกต้อง การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีการใช้สื่อรอบรู้ด้านสุขภาพผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ คิว อาร์ โค้ด อีเมล มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบท การเข้าถึงการเรียนรู้ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีการกำหนดแนวทางปฏิบัติตามระเบียบสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรที่สงสัยติดเชื้อหรือป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดเรียน มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่นักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง โดยการประชุมชี้แจงหรือผ่านช่องทางต่างๆ อย่างน้อยหนึ่งครั้งก่อนหรือวันแรกของการเปิดเรียน มีนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของสถานศึกษาอย่างเป็นลายลักษณ์หรือมีหลักฐานชัดเจน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีการให้ความร่วมมือทางด้านการลดความรุนแรงของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเข้ารับการฉีดวัคซีนทั้งผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน นักศึกษา จนถึงผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของทางวิทยาลัย และมีการสำรวจการรับวัคซีนของผู้ปกครอง นักเรียน นักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพแก้งคร้อ